สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ISAN Vending Channel คลิปนี้เราจะนำเสนอเกี่ยวกับการตั้งค่าบอร์ดตั้งเวลาอัตโนมัติ ร่วมกับสวิตช์ปุ่มกดนะครับ เนื่องจากคลิปที่ผ่านมานะครับ เราก็ทำการเชื่อมต่อบอร์ดตั้งเวลาอัตโนมัติเรียบร้อยแล้ว โดยการป้อนแหล่งจ่ายไฟจนหน้าจอทำงานแบบนี้แสดงว่าทำงานปกติแล้วนะครับ ต่อไปเราจะทำการตั้งค่าโรงงานโดยการรีเซ็ตบอร์ด วิธีการนะครับที่เราจะทำการรีเซ็ตบอร์ดก็คือกดปุ่ม down ค้างไว้ และกดปุ่มรีเซ็ตแล้วปล่อยมือ มีขีดๆแล้วปล่อยมือนะครับ ก็จะมีหน้าตาของ เซเว่น Segment จอแสดงผล โชว์ที่ ยี่สิบ บาทก็คือค่าเริ่มต้นที่มาจากโรงงาน เราจะต้องตั้งค่าทั้งหมด เก้า โหมด โดยเริ่มที่กดที่ปุ่มโหมด ที่บอร์ดจะมีปุ่มโหมด ปุ่ม up แล้วก็ปุ่ม down ปุ่มโหมดก็คือกด หนึ่ง ครั้งก็จะไปโหมด หนึ่ง กด หนึ่ง ครั้งไปโหมด สอง จนถึงโหมด เก้า ถ้าเป็น up ก็คือเป็นการเพิ่มค่า หนึ่ง ครั้ง down ก็คือเป็นการลดค่า หนึ่ง ครั้งนะครับ จากตัวอย่างตอนนี้ค่าโรงงานเป็น ยี่สิบ ก็คือค่า default ก็แล้วตัวเลขก็จะนิ่งอย่างนี้นะครับ ให้กดปุ่มโหมด หนึ่ง ครั้ง ขึ้นเลขหนึ่งแสดงว่าโหมด หนึ่ง ค่าอยู่ที่ ยี่สิบ ให้เรากดปุ่ม down ตอนนี้ผมต้องการตั้งค่าราคาเริ่มต้นที่ หนึ่ง บาท กด down ให้เป็นเลขหนึ่งนะครับ กดแช่ไว้ก็ได้ กดโหมดไปเลขสอง เลขสองก็คือผมจะตั้งค่าเป็นเหรียญรวมนะครับ กดปุ่ม down ไปที่ ศูนย์หนึ่ง ก็คือให้ส่งรองรับเหรียญรวม หนึ่ง บาท สอง บาท ห้า บาท และ สิบ บาท โหมด สาม ก็เป็นค่า ศูนย์ โหมด สี่ ให้เป็น ศูนย์ โหมด ห้า ตอนนี้ให้อัพให้เป็น ศูนย์หนึ่ง นะครับ กดโหมด โหมด หก ให้เป็น ศูนย์ศูนย์ โหมด เจ็ด ให้เป็น สอง นะครับ กดปุ่มอัพ โหมด แปด ก็คือตั้งเวลาหลักชั่วโมงให้เป็น ศูนย์ศูนย์ โหมด เก้า ตั้งเวลาหน่วยหลักวินาทีนะครับ ตอนนี้ก็คือผมต้องการให้ทำงานที่ราคา หนึ่ง บาททำงานที่ สามสิบ วินาที ตอนนี้ผมจะตั้งค่าไว้ที่ สามสิบ วินาที เลข สามสิบ พอได้แล้วกดปุ่มโหมด ก็จะบันทึกค่าโดยการหน้าจอขึ้นขีดขีดพร้อมกับมีลูกบอลวิ่งไปมาอย่างนี้ก็คือเป็นการตั้งค่าสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือโหมดหนึ่งก็คือตั้งค่าราคา จากตัวอย่างนี้เราตั้งค่าไว้ที่เริ่มต้นการทำงานที่หนึ่งบาท แล้วก็จะสัมพันธ์กับโหมดเก้าก็คือตั้งเวลาหน่วยเป็นวินาทีก็คือทำงานที่สามสิบวินาที ลำดับต่อไปนะครับเราก็จะทำการทดสอบโดยการหยอดเหรียญหนึ่งบาท ตอนนี้หน้าจอแดงแล้วนะครับพร้อมรับเหรียญแล้วผมจะหยอดเหรียญหนึ่งบาทสังเกตที่หน้าจอก็ ลูกบอลวิ่งไปมาก็จะเป็น เลขหนึ่ง อันนี้ก็คือ หนึ่งบาทแล้วนะครับ รองรับการทำงาน ผมจะลองตั้งเวลานะครับโดยเปิดโทรศัพท์มือถือ ไปที่ แอปตั้งเวลาแล้วก็ จะทำการกดปุ่มตั้งเวลา Start พร้อมกับการกดปุ่ม แล้วดูนะครับถ้าสามสิบวิแล้ว ตัวนี้ก็จะเป็น off ตัดการทำงานนะครับไฟฟ้าที่จ่ายออก ที่ output ก็คือตรงนี้นะครับเราสามารถไปต่อโหลดได้นะครับโดยจุดตรงนี้ ก็ต่อลายเข้ามานะครับลายที่มาจาก ไฟฟ้าสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับต่อเข้ามา อีกคู่หนึ่งอีกข้างหนึ่งนะครับก็ทำการเชื่อมต่อไปยัง magnetic นะครับหรือจะเป็น solenoid ไปควบคุมน้ำประปาหยอดเหรียญแล้วก็อีกเส้นหนึ่งปลายของ ที่ต่อกับอุปกรณ์ที่เรานำมาควบคุมก็ต่อเข้ากับ neutral นะครับที่มาจากสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ ก็สามารถควบคุมโหลดได้รองรับโหลดกำลังสูงได้นะครับตอนนี้ผมจะทำการกดปุ่ม Start ที่แอปโทรศัพท์มือถือกับปุ่มกดพร้อมกันนะครับ นับนะครับหนึ่ง สอง สังเกตหนึ่งกระพริบหนึ่งครั้งก็คือ หนึ่งวินาทีนะครับตอนนี้จะกระพริบสามสิบครั้งสังเกตตัวเลขตัวนี้ สิบวินาทีแล้วเมื่อครบสามสิบวิตรงนี้สามสิบตัวนี้ก็จะ off นะครับแล้วก็ตัดการทำงานไฟฟ้าที่ป้อนเข้ามา ตรงนี้ก็ไปเลี้ยงโหลดก็จะตัดการทำงาน ตอนนี้ยี่สิบห้า ยี่สิบหกสังเกตนะครับเมื่อครบสามสิบตัวนี้จะเป็น off อ่าเป๊ะเลยนะครับสามสิบวินาที off แล้วก็ขึ้นลูกบอลวิ่งไปมารีเลย์ตัวนี้ก็จะตัดการทำงานไฟฟ้าที่ต่อโหลดไปควบคุมไม่ว่าจะเป็น solenoid valve หรือจะเป็น magnetic ควบคุมโหลดกำลังสูงไม่ว่าจะเป็นเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงนำไปควบคุมตู้ดูดฝุ่นหยอดเหรียญก็ได้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนสมาชิกเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่channel ของเรารบกวนสมาชิกกดติดตาม Subscribe และสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ